วันนี้พามาซื้อหัวกุ้งย่างนะคะ เนี่ยย่างสดๆ เต็มเตาเลย เต็มเตาเลย อร่อยมากค่ะ หาร้านกินยากมาก เดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน เดี๋ยวเรารอกุ้งเราสุกก่อนนะ แล้วก็ พามาซื้อหัวกุ้งย่างนะคะ หัวกุ้งย่างไม้ละ10 บาท นี่ของแอน5 ไม้ <laughs> ปลาหมึกน่ากินมากตัวละ60
นี่ให้อ้วน
ป้าวันนี้ปลาหมึกตัวเท่าไหร่คะ
นะ160
160วันเอาป่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินที่อื่นต่อนี่เรากำลังเดินอยู่หน้า วัดหนองแขม หาข้าวกิน ด้านหน้าเจ๊เตี้ยเหรอ เอออะที่บ้านมีไม่แดกต้องมาแดกหนองแขมเอากินดิ แถวบ้านมีไม่กินขี่มอเตอร์ไซค์มากินยันวัดหนองแขม อีตีนะอีตี เอา แล้วหน้า อันนั้นใหญ่ พัดหน้าทะเลเจ๊เตี้ย แล้วเดี๋ยวเราหาโต๊ะนั่งก่อน ว่ามานั่งโต๊ะนี้ เขาได้โต๊ะแล้ว โต๊ะนี้เลย ถ้านั่งตรงนี้เดี๋ยวลมเป่าผม นั่ง ฮะ เนี่ยราดหน้าเส้นใหญ่น่ากิน เฮ้ยผักน้อยจังอ่ะ ทำไมผักมันเหี่ยวเนาะ ไม่เหมือนผักที่ตลาด ไปละ ของกินต่อลูกเราอยู่ บ๊ายบาย